ศึกสงครามสงบ ปรองดองนะจ๊ะ นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็น นิดนึง กอดกันแค่นี้ โอเค ล่วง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  ยังอยู่ได้ อ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งไหลไหลไหลลงลง โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good boy เสือใต้สวัสดีครับ ไม่ได้ ยุ่งไม่ได้นะ เพิ่มพลังนะ จะหลับก็ไม่หลับ สิงห์เหนือสวัสดีครับยัง สิงห์เหนือ สวัสดีครับ สวัสดี bye bye ไหน bye bye มั่วมั่วยัง อืมหมา good boy เสือใต้ ไม่กินก็วางเถอะลูก อืมอืมอืมสวัสดีครับ bye bye พอนะ bye bye